สบายดีพี่น้อง มาเอาปลาไปขายปลาเมียก่อน เมียบ่อยู่ ลักขายปลาปะเมียก่อนเด้อ ปลาเพี้ยพี่น้อง ปลาเพี้ย ปลาเพี้ย สองตัวพี่น้องเอ้ย เมียบ่อยู่ เอาปลาไปขายปลาเมียก่อน เมียบ่อยู่ เห็นเมียผู้ข้า อย่าบอกเมียผู้ข้าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เมียนานออกมาหลาย ขายปลามันลดละ แก้ยากพี่น้อง มื้อนี้ไคแน่มื้อนี้ หมาน นี่ ไปโตะ เอาปลาไปขายปะเมียก่อน เห็นแล้ว อย่าบอกเมียผู้ข้าเด้อ ครับ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ผูกเรือก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ สองโต โตบักใหญ่เลย ครับ ส่ำนี้แหละครับ สบายดี